คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่16พฤศจิกายน64นะครับ หวยซองอาม่าให้ลาภนะครับ หวยซองอาม่าให้ลาภนะครับ งวดนี้ให้มานะครับข้อมูลหลัก10นะครับ2ตัวให้มานะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลัก6รองให้หลัก5นะครับ เด่นนะครับ6 9 6 4 6 7 6 6 6 2 6 3 6 0นะครับ ลองนะครับ59 54 57 56 52 53 50นะครับ3ตัวให้มานะครับ364 354 364 354 364 354นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาม่าให้ลาภนะครับข้อมูลหลัก10นะครับ งวดวันที่16พฤศจิกายน64นะครับ หวยกลุ่มไลน์ของแท้นะครับ 100% นะครับ หวยกลุ่มไลน์นะครับแท้ 100% นะครับ3ตัวบนให้มานะครับท่านผู้ชม613 618 574 579 921 926 613 618 574 579 921 926นะครับ2ตัวล่างนะครับ04 09 30 35 72 77 04 09 30 35 72 77นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยกลุ่มไลน์ แท้ 100% นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่16พฤศจิกายน64นะครับแอดนุดีนะครับแอดนุดีนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ลูดให้หลัก4นะครับงวดนี้แอดนุดีให้หลัก4มานะครับเด่น4วิ่ง4ลูด4เลยนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ4นะครับแอดนุดีนะครับ2ตัวให้มานะครับ49 49 49 49นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดนุดีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณสุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกท่านเฮงๆมันๆทุกคนสวัสดีครับ